สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับการติวสังคมศึกษาสั้นๆ ง่ายๆ สไตล์ HI-SO High Social Study สำหรับ อี พี นี้เราจะมาติวประวัติศาสตร์ไทยกัน ในหัวข้อปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย มาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ ด้านแรกก็คือปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์ อาณาจักรสุโขทัยนั้นตัวเมืองตั้งอยู่ห่างจากแม่น้ำยมประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จึงมีการขุดสระหรือที่เรียกว่าตระพัง และก็มีการสร้างสรีดพงษ์หรือทำนบกั้นน้ำและสร้างถนนสายพระร่วงค่ะ ซึ่งจะเป็นคลองส่งน้ำด้วย นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับน้ำแล้งในฤดูแล้ง เกี่ยวกับระบบชลประทานของสุโขทัยนะคะ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งก็เป็นปัจจัยทางด้านการเมืองและก็ทางด้านประวัติศาสตร์ สุโขทัยเนี้ยเคยเป็นเมืองสำคัญมาก่อน เป็นเมืองเก่าของขอม ก่อนที่จะสถาปนาอาณาจักร จึงมีพัฒนาการทางด้านการเมืองมาอย่างยาวนานอยู่แล้วค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยา ในส่วนของการสถาปนากรุงศรีอยุธยานั้น ปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์ที่สำคัญก็คือ ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง แล้วก็มีแม่น้ำสามสายสำคัญไหลผ่านได้แก่ เจ้าพระยา ลพบุรี และก็ป่าสักค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์และเป็นเส้นทางคมนาคมอย่างดีเลยนะ ปัจจัยทางด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ ซึ่งเขานะคะมีพัฒนาการมาจากอาณาจักรละโวและอาณาจักรสุพรรณภูมิ เป็นยุทธศาสตร์ที่ดีค่ะ โดยมีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ สามารถเป็นปัจจัยในการป้องกันข้าศึกได้อย่างดีเลยค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรธนบุรี มาต่อกันที่กรุงธนบุรีนะคะ กรุงธนบุรีนั้นหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาไปแล้ว ก็มาตั้งเมืองใหม่ค่ะ อยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา และอยู่ใกล้ทางออกทะเลด้วย หากมีการต้านข้าศึกไม่ไหวก็สามารถที่จะถอยร่นไปทางอื่นได้ง่าย ในช่วงกรุงธนบุรีเนี้ยเป็นช่วงที่บ้านเมืองยังไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะ ส่วนปัจจัยทางด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ค่ะ กรุงธนบุรีเนี่ยเป็นชุมชนเก่าตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นเมืองเล็กนะคะ เหมาะแก่สถานการณ์ในขณะนั้นเลย ปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ มาต่อกันที่กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์นั้นตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ และเป็นที่ราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ อยู่ใกล้กับอ่าวไทย เหมาะแก่การติดต่อค้าขาย มีชัยภูมิที่เหมาะสมจริงๆค่ะ ส่วนปัจจัยทางด้านการเมืองและประวัติศาสตร์นั้น การย้ายจากกรุงธนบุรีมาอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบางกอก เดิมนะคะที่บริเวณแถวนั้นมีเพียงชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่ จึงสามารถที่จะตั้งพระราชวังที่ใหญ่โตและกว้างขวางขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ พื้นที่เกาะเมืองนะคะของกรุงรัตนโกสินทร์นั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่กว่าสมัยกรุงธนบุรีค่ะ พระบรมมหาราชวังนั้นสร้างตามแบบอย่างของกรุงศรีอยุธยา เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าเสมือนบ้านเมืองเมื่อครั้งยังมีความสุขอยู่นั่นเองค่ะ สรุปลักษณะสำคัญของการสถาปนาอาณาจักรของไทยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นการเคลื่อนย้ายราชธานีหรือว่าศูนย์กลางของอาณาจักรจากเหนือลงมาใต้ค่ะ คือจากสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และก็รัตนโกสินทร์นะคะ สองค่ะ มีชัยภูมิที่เหมาะสมทั้งด้านการค้าขาย การทำมาหากิน และก็การศึกสงคราม และข้อสาม ลักษณะสำคัญอีกอันนึงคือ ราชธานีทั้งหลายล้วนแล้วแต่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำทั้งนั้นเลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันค่ะ ดินแดนที่พ่อค้าชาวโปรตุเกสในสมัยอยุธยาตอนต้นเรียกว่าลิกอ สันนิษฐานว่าตรงกับเมืองใด ดินแดนที่พ่อค้าชาวโปรตุเกสในสมัยอยุธยาตอนต้น เรียกว่าลิกอ สันนิษฐานว่าตรงกับเมืองใด หนึ่ง ปัตตานี สอง นครศรีธรรมราช สาม สุราษฎร์ธานี สี่ นครปฐม หรือว่า ห้า ค่ะ กาญจนบุรี ใครเคยเรียนประวัติศาสตร์มานะคะ ก็คงจะคุ้นๆนะ คำตอบก็คือนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ ศาสนสถานแบบเขมรโบราณที่เรียกว่าปราสาทหิน ในบางที่พบศิลาจารึกระบุว่าเป็นอโรคยาศาลหรือโรงพยาบาล สันนิษฐานว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นในสมัยของกษัตริย์เขมรโบราณพระองค์ใด ศาสนสถานแบบเขมรโบราณนะคะ ที่เรียกว่าปราสาทหินนั้น ในบางที่พบศิลาจารึกระบุว่าเป็นอโรคยาศาลา หรือว่าเป็นโรงพยาบาล สันนิษฐานว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นในสมัยของกษัตริย์เขมรโบราณพระองค์ใด ช้อยที่หนึ่งค่ะ พระเจ้าชัยวรมันที่สอง ช้อยที่สอง พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ช้อยที่สาม พระเจ้ามเหนทราวรมันที่สอง หรือว่าช้อยที่สี่ค่ะ พระเจ้าสุริยวรมันที่สอง หรือว่าช้อยที่ห้า พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์สมัยโบราณนะคะ ก็จะคุ้นๆพระมหากษัตริย์องค์นี้ค่ะ คำตอบก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั่นเอง ศาสนสถานแบบโบราณของเขมรนะคะ หรือปราสาทหินต่างๆของเขมรโบราณในประเทศไทยส่วนใหญ่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดค่ะ ต่อกันที่ข้อสามเลยค่ะ ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้อง ช้อยที่หนึ่งค่ะ วันแรกของรัตนโกสินทร์ศก คือวันที่หกเมษายน อันเป็นวันที่ขึ้นของราชย์ของปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สอง การประกาศใช้รัตนโกสินทร์ศกในเอกสารราชการ มีขึ้นในคราวสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์หนึ่งร้อยปี หรือว่าช้อยที่สามนะคะ การยกเลิกการใช้รัตนโกสินทร์ศกในเอกสารราชการ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก หรือ สี่ การเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศ สองพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกับรัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือช้อยที่ห้าค่ะ เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงกับรัตนโกสินทร์ศกที่ สองร้อยสามสิบเก้า มาดูคำตอบกันก่อนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ การยกเลิกการใช้รัตนโกสินทร์ศกในเอกสารทางราชการ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก นั่นเองค่ะ ช้อยที่หนึ่งไม่ถูกตรงไหนนะคะ การประกาศใช้รัตนโกสินทร์ศกครั้งแรกก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายน รัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ ดังนั้นนอกจากข้อที่หนึ่งไม่ถูก ข้อที่สองยังไม่ถูกด้วยนะ ไม่ใช่รัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อย แต่เป็นรัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยแปด นะคะ ส่วนข้อสี่ การเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นั้น ตรงกับรัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ เราต้องเอา สองสี่เจ็ดห้า ตั้งแล้วลบด้วย สองสามสองสี่ นะคะ ข้อห้า เดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ตรงกับรัตนโกสินทร์ศกที่ สองร้อยสามสิบแปด นั่นเองค่ะ ยังไม่ถึงเดือนเมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือการยกเลิกรัตนโกสินทร์ศกในเอกสารทางราชการเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก นั่นเอง จบไปแล้วนะคะ ติวสังคมศึกษาสั้นๆง่ายๆ สไตล์ HI-SO High Social Studies ในประวัติศาสตร์ไทยม.ปลาย อี พี ที่ห้าค่ะ